วันนี้ผมจะมาสอนเคล็ดลับการทำกำไร สองร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์บนสินค้าที่ชื่อว่า Bitcoin ที่สำคัญคือใช้ indicator ตัวเดียวเท่านั้นคือ EMA ยี่สิบห้า ครับ EMA ยี่สิบห้า จะสามารถทำกำไรได้มากถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ได้จริงหรือไม่อย่างไร ติดตามชมให้จบคลิปนี้นะครับ รับรองมีคำตอบแน่นอน สวัสดีครับ ผมเมธวัฒน์จาก Sharingtrade School นะครับ วันนี้พบกับ EP ที่ สองร้อยหก ในระบบเทรดนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน สี่ step เคล็ดลับการใช้ EMA ยี่สิบห้า ในการทำกำไรบนสินค้าที่ชื่อว่า Bitcoin นะครับ บน Time Frame Day ดังนั้นคนที่ทำงานประจำดูกราฟวันละครั้ง สามารถเทรดทำกำไรตามคลิปวิดีโอนี้ได้อย่างแน่นอน ผ่าน สี่ step พร้อมผลการทดสอบให้ดูย้อนหลังเน้นๆนะครับท้ายคลิปวิดีโอ ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใน EP ถัดไป เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูการอัปเดต EA Gold Hunter เวอร์ชันใหม่ที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม จะไม่เหมือนเดิมขนาดไหน และเพื่อนๆสมาชิกต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับ EA ตัวใหม่นี้ อย่าลืมดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับ การปรับเปลี่ยนรูปแบบโดยทิ้ง Gold Hunter เวอร์ชันเดิมที่เคยใช้งานมาตลอด สี่ ปี โดยสิ่งที่พิเศษที่เพิ่มเติมเข้ามาในเวอร์ชันใหม่นี้ก็คือการใช้ AI เข้ามาประเมินผลช่วยการตัดสินใจ ในการกรองสัญญาณจริง และสัญญาณหลอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลองไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันนะครับ โดยถ้าหาก AI ได้ทำการประมวลวิเคราะห์แล้วว่าข้อมูลที่เกิดขึ้นตรงหน้านั้นเป็นสัญญาณจริง AI ก็จะทำการเข้าเทรดให้อัตโนมัติ โดยการเปิด position คำนวณความเสี่ยง ตั้ง stop loss รวมถึงระยะ take profit target ตามที่เราได้ทำการคำนวณกันไว้ แบบนี้นะครับ และในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดว่า AI นั้นวิเคราะห์ว่าสัญญาณที่กำลังเกิดขึ้นนั้นเป็น false signal หรือเป็นสัญญาณหลอกนะฮะแบบนี้นะครับ AI ก็จะขึ้นป้ายเป็น false signal แล้วก็ไม่มีการเทรดเรามาดูกันนะครับว่า AI นั้นคิดถูกหรือผิด ไม้นี้ AI มองว่า sell นั้นเป็น false signal นะครับ เพื่อนๆมองเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวกรอง false signal ตัวนี้ออก เราจะโดน stop loss ที่บริเวณนี้นะครับที่แท่งแท่งนี้ แต่ว่าเนื่องจากตัว EA Gold Hunter เวอร์ชันใหม่นี้มีการใส่การกรองสัญญาณตัว true false signal เข้าไปด้วย ไม้นี้เราเลยไม่เสีย stop loss นั่นเองแต่ดอกจันไว้นะครับว่า AI ก็ไม่ได้ทำการวิเคราะห์ถูกเสมอ เพราะว่า AI ก็ต้องการการฝึกฝนการเรียนรู้จาก Data ที่มันมากพอ มันก็จะทำให้ตัว AI นั้นมีความแข็งแกร่งและ robust มากขึ้นในตลาดนั่นเอง มาดู performance ของการ backtest EA Gold Hunter AI เวอร์ชันห้าจุดศูนย์ กันนะครับ ผมทดสอบนะฮะทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนถึงปัจจุบันก็คือปี สองพันยี่สิบสาม ในช่วงกลางปีนะฮะสรุปรวมแล้วก็คือประมาณ หก ปีเต็ม ผลที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเทรดไปทั้งหมดเนี่ย สองร้อยสามสิบเจ็ด ไม้ได้กำไรไปทั้งหมด สามร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์โดยเงินเริ่มต้น พัน เหรียญนะครับจะ generate กำไรออกมาที่ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด USD win rate นั้นอยู่ที่ สามสิบแปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ max drawdown ต่ำ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือตัว performance จากการ back test ส่วน performance จากการ forward test หรือว่าการเทรดจริง ผมทำการทดสอบระบบนี้ด้วยเงินทุนทั้งหมด เจ็ดร้อย เหรียญทำการรันทดสอบทั้งหมดตั้งแต่เมษายนปี สองพันยี่สิบสาม จนถึงปัจจุบันคือต้นเดือนกรกฎาคมก็ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือน ผลก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ได้กำไรไปทั้งหมด สามสิบสี่จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ สิบจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ maximum drawdown อยู่เพียงแค่ แปดสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง win rate ณ ปัจจุบันคือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ส่วนการรับ อี เอ Go Hunter เวอร์ชัน เอ ไอ ห้าจุดศูนย์ ใหม่นั้นทำได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆส่งอีเมลที่เคยลงทะเบียนใช้งาน Go Hunter ตัวเก่า เข้าไปทาง ไลน์ แอดของ Go Hunter ที่เพื่อนๆมีอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นทีมงานก็จะคอย support วิธีการติดตั้งให้กับเพื่อนๆนะครับ มาถึงช่วงแรกนะครับก็จะเป็นการเลือกสินค้านะครับ สินค้าที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือสินค้า BTC นะครับหรือว่า Bitcoin ยู เอส ดี นั่นเอง Time Frame ที่ใช้นะครับก็คือ Time Frame Daily นะครับหรือว่า Time Frame Day นั่นเองนะครับ ส่วนถัดมานะครับตัว indicator ที่ใช้หนึ่งเดียวของเราในวันนี้ก็คือตัว EMA นะครับหรือว่าตัว Exponential Moving Average หลังจากที่เพื่อนๆเลือกตัว EMA ขึ้นมาแล้วนะก็มาปรับนะครับตัว length หรือว่าตัว period ตรงนี้เป็นค่า ยี่สิบห้า เท่านี้เองครับเพื่อนๆก็จะได้ตัว template ของเราตัวอย่างในกรณีขาขึ้นนะครับ ผมจะทำสรุปให้ก่อนนะครับ มีทั้งหมด สี่ step นะครับ หนึ่ง ก็คือหลุดลอย สอง pull back สาม รอแท่งสีเขียว และ สี่ คือการเข้า take ทำกำไรนั่นเองนะครับอ่าเพื่อนๆลองดูนะ แท่งที่หนึ่งนะครับ step ที่ หนึ่ง ก็คือการหลุดลอยนะครับ การหลุดลอยคืออะไรนะครับ คือการที่แท่งเทียนเนี่ยนะครับ มันเปิดพื้นที่ช่องว่างนะครับ ก็คือว่าง่ายคือ low เนี่ย มันไม่ได้สัมผัสกับตัว EMA ตรงนี้แสดงถึงความเป็น bullish นั่นเองนะ เพราะฉะนั้น step ที่หนึ่งนะครับ เริ่มต้นที่แท่งแท่งนี้นะครับ step ที่สองนะครับ ก็คือรอการ pull back มาที่ EMA ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ การ pull back นี้นะครับ จุดสำคัญก็คือการ pull back ตรงนี้จะต้องอะไรครับ ไม่มีราคาปิดต่ำกว่า EMA ยี่สิบห้า นะครับ แบบนี้คือโอเคนะ มีการ pull back ลงมานะครับ แบบนี้ จะสังเกตว่าราคาปิดนะครับของแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ มันไม่ได้ปิดต่ำกว่า EMA ยี่สิบห้า ก็คือปิดสูงกว่า ก็แสดงถึงความเป็นขาขึ้นนั่นเอง มันอยากจะมีแรงซื้อดันกลับขึ้นไปต่อ แต่ถ้าเกิดว่าตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเกิดว่าแท่งที่มัน pull back ลงมาเนี่ย มันเป็นแท่งแดงนะครับ ราคาปิดมันปิดต่ำกว่าเส้น EMA ยี่สิบห้า แบบนี้ถือว่ายังไงครับ ถือว่าต้องไปนับตัว step ใหม่นะครับ ก็นับหนึ่งใหม่นั่นเอง แบบนี้ก็คือเทรนเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ว่าง่ายไม่ใช่ขาขึ้นแล้วนะ ตรงนี้จะถือว่าโอเคถูกไหมครับ เพราะว่าตัวแท่งเทียนนั้นปิดได้เหนือ EMA ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้น step ที่ สอง ผ่านนะครับ และ step ที่ สาม ถัดมานะ ผมจะรอนะครับแท่งสีเขียวเกิดขึ้นในอนาคต แท่งสีเขียวคือแท่งที่มันมีความเป็น bullish candle ปรากฏว่าแท่งถัดมาที่มันเกิดขึ้นเป็นสีอะไรครับ สีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะยังไม่ take action อ่า แท่งเขียวโผล่มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแท่งนี้แหละครับ เป็นแท่ง setup ที่สำคัญมากๆนะครับ ใน step ที่ สาม ก็คือเป็น bullish candle เมื่อเราเจอนะครับ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยแล้ว ให้เราเข้า take action นะครับ เปิด buy ที่ราคาปิดนะครับ ของแท่ง setup ของเรานะครับ แล้วก็ SL วางไว้ที่ไหนนะครับ ให้วางไว้ที่ swing low ครับเนี่ยจุดหมุนมันจะเกิดจุดหมุนอัตโนมัติโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ส่วนระยะ take profit target RR วันนี้นะครับสูงนะอยู่ที่ หนึ่ง ต่อ สอง เท่า ราคามันก็วิ่งจูดขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ ที พี หนึ่งต่อสอง เท่าไปเลยเนาะ อันนี้ time frame day นะครับ ต่อเนื่องนะครับ เป็นตัวอย่างของการเทรดขาลงนะฮะ ขาลงนะจะสังเกตว่าตรงนี้นะครับ มีอาการหลุดลอยออกจากเส้น EMA นะครับ แต่ว่าจะเป็นฝั่งด้านล่างตรงนี้ ก็ข้อสังเกตง่ายๆคือ high เนี่ยมันไม่ได้สัมผัสกับตัว EMA ยี่สิบห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้น step ที่หนึ่งนะครับ ในกรณีขาลงเริ่มขึ้นที่ตรงนี้ ถัดมานะครับ เราก็จะต้องรออะไรครับ ให้มันมีการ pull back กลับไปที่เส้น EMA ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ แต่การ pull back นี้ราคาปิดจะต้องไม่สูงกว่า EMA ยี่สิบห้า มาดูแท่งนี้ดีนะครับ แท่งนี้เหมือนจะถึงแต่ไม่ถึงนะครับ อ่า high เนี่ยมันไม่ได้แตะ EMA ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นจะถือว่าเป็นการ pull back ที่สมบูรณ์แบบหรือเปล่านะครับ ก็ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ ดังนั้นตรงนี้จะเป็น step ที่ สอง ไม่ได้นะฮะ เพราะว่า high มันขาดไปนิดเดียวนะครับ เราเทรดเป็น quant นะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่ใช้การประมาณการเราก็จะไม่ไม่ได้เทรดนะครับ ตรงนี้คือไม่มีสัญญาณก็คือไม่มีสัญญาณนะฮะ เพราะมันไม่ได้ไปแตะเส้น EMA ยี่สิบห้า นั่นเองนะผมไปต่อนะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าอู้ทำไมไม่เทรดนะครับเราก็ไม่รู้นะครับว่าเหตุการณ์ข้างหน้ามันจะเป็นแบบนี้นะ เราต้องหาจังหวะที่ถูกต้องนะครับ ตามที่เราวางแผนไว้เท่านั้นอ่าเช่น แท่งเทียนแท่งนี้นะครับ อันนี้มีการ pull back แล้วอะไรครับ มาแตะตัว EMA ยี่สิบห้า ถูกต้องไหม ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้น step ที่ สอง เริ่มต้นแล้วนะครับ ราคาปิดเป็นไงบ้างนะครับ ปิดไม่เกิน EMA ยี่สิบห้า ถูกต้องไหมในกรณีขาลงนะครับ ก็ปิดต่ำกว่าด้วย เพราะฉะนั้นแท่งนี้นะครับ ก็เป็นแท่งที่เราจะต้องมามอนิเตอร์ ดังนั้นเหตุการณ์ถัดไปที่ผมจะรอก็คือรอแท่งที่มันเป็นลักษณะของ bearish candlestick หรือว่าแท่งที่มันมีสีแดง ปรากฏว่าแท่งถัดไปเป็นสีเขียวนะครับ เรายังมือนิ่ง อ่า แท่งนี้เป็นแดงแล้วนะครับ จบแท่งเรียบร้อย ก็ complete ทุกอย่างนะครับ เราก็ทำการเปิดลักษณะเป็นขา short นะฮะ short ที่ไหนครับ short ที่ราคาปิดนะครับ ตรงนี้ก็ตั้งไว้ที่ หนึ่งต่อสอง เท่านะครับ เรียบร้อยนะ หลังจากนั้นก็ทำการเปิด sell ลงมาเลยนะฮะ ปะราคาก็ลงมากระซวกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปใหม่ เพื่อนๆก็เล่นย้อนกลับไปกลับมานะครับ ดูว่ามันหลุดลอยขาขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าหลุดลอยขาขึ้นอ่าเป็นลักษณะแบบนี้ มีอาการปิดต่ำกว่า EMA ยี่สิบห้า ถามว่ามันเป็นการ pullback ที่สมบูรณ์แบบไหมก็ต้องตอบว่าอะไรครับ ไม่ได้เป็นนะครับ เพื่อนๆมองออกไหมเนี่ยมันหลุดลอยขึ้นไปด้านบนถูกไหมครับอ่าแต่ว่าเวลามันพักตัวเนี่ยมันพักเลยเห็นปะเลยเถิดนะครับ ราคาปิดมันปิดลงมาต่ำกว่า EMA ยี่สิบห้า แบบนี้เราก็จะไม่นับเป็น setup การเทรดของขาขึ้นนั่นเองนะอ่าเดี๋ยวลองดูตัวอย่างเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับอ๋ออย่างแรกนะฮะก็ต้องดูในเรื่องของหลุดนะครับหลุดลอยนะ อันนี้หลุดลอยมาไกลแล้วนะฮะในกรณีขาขึ้นนะ เพื่อนๆมองเห็นตามกันนะครับ ถัดมาก็คือรอการ pull back นะครับนี้วิ่งขึ้นไปไกลนิดนึงนะครับ ตัว super trend เลยนะ รอบนี้นะฮะมีการ pull back มาแล้วนะครับ ก็ข้อสังเกตคือราคาปิดนะ สิ่งที่เราต้องมอนิเตอร์เลยคือราคาปิด ปิดได้ต่ำกว่า EMA ยี่สิบห้า ไหมนะครับ ปรากฏว่าไม่ได้ปิดต่ำกว่า EMA ยี่สิบห้า นะครับ แท่งถัดไปก็ยังปิดไม่ได้ต่ำกว่านะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องรอแล้วนะครับ ก็คือรอแท่งเขียวครับ อันนี้ยังแดงอยู่เนาะอ่ะเขียวมาแล้วนะครับ โอเคป่ะ แสดงว่าตรงนี้มันเอาอยู่ไง EMA ยี่สิบห้า นะครับ ตัว EMA สำคัญของเราวันนี้นะครับ พอเจอแล้วผมก็เปิด buy เลยนะครับ แล้วก็ SL วางไว้ที่ swing low ตรงนี้นะฮะ swing low ด้านล่างตรงนี้ โอเค แบบนี้ครับหนึ่งต่อสองเท่านะ หลังจากนั้นเราก็ทำการเปิด buy ไปเลยนะครับอลองดูนะว่า EMA ยี่สิบห้า เราเอาอยู่แล้วเป็นยังไงบ้าง โอเค ก็ถึง ที พี ไปเรียบร้อยอีกครับ อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับอ่ะเรามาลองดูกันนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้นะครับมีการหลุดลอยนะครับในลักษณะของขาลงแล้วนะ ดังนั้นผมจะรอการ pull back อย่างเดียวนะครับ ไปที่เส้น EMA ยี่สิบห้า นะครับ โดยมีเงื่อนไขที่ว่าการ pull back ครั้งนี้นะครับ ตัวแท่งเทียนนั้นจะต้องปิดนะครับไม่สูงกว่า EMA ยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งแท่งที่มันทำสำเร็จก็คือแท่งเทียนแท่งนี้นั่นเองนะครับ step ถัดไปคือการรอนะครับตัว bearish candlestick นะครับเพื่อ confirm นั่นเอง อ้าว แดงมาแล้วนะครับ พอแดงมาแล้วนะ เข้าทุก step เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเปิด short นะครับ แล้วก็ตั้ง SL ไว้ที่ swing high ด้านบนแบบนี้ RR นะครับ ตั้งไว้ที่ หนึ่งต่อ สอง เท่า เนื่องจากรอบเรานะครับอาจจะไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าเราเล่นเป็น time frame day นะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่ง รอบที่เราได้เนี่ย reward เราต้องได้มากพอสมควรนะฮะ ปิดไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเล่น pullback นะครับที่เรียบง่าย แต่ว่ามันก็จะมีตัวกลยุทธ์สอดแทรกไว้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูผลการ back test กันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แล้วเรามาคุยกันอีกทีหลังผลการ back test ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ back test ทุกไม้ทุกช็อตนะครับ เพื่อนๆ ได้เห็นไปเรียบร้อยแล้วนะ ผมทดสอบ strategy นี้นะครับ บนกราฟของ Tickmill Broker นะครับ Broker สัญชาติ ยู เค ที่มี FCA license นะครับ ดังนั้นในเรื่องความมาตรฐานความปลอดภัยนะครับ ระดับโลกอยู่แล้วนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าถ้าเพื่อนๆนะครับทำการทดสอบ back test ระบบนี้นะครับบนกราฟของโบรกเกอร์อื่นๆนะครับก็อาจจะได้ค่าคาดเคลื่อนไปจากผมนะฮะเพราะว่าสินค้าเดียวกันนะครับแต่คนละโบรกเกอร์จะมีราคาที่มันแตกต่างกันนะครับดังนั้นส่งผลถึงการ back test อย่างแน่นอน มาดูผลการทดสอบกันนะครับผมทดสอบตัว strategy นี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับจนถึงปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสาม ระยะเวลาประมาณนะครับสี่ปีนะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสี่ปีที่ผ่านไปนะครับถ้าเพื่อนๆวางเงินในระบบนี้นะครับที่ หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นเองนะครับแล้วใช้ RR สองต่อหนึ่งนะฮะ win rate นะครับอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับสูงทีเดียวนะฮะเปอร์เซ็นต์กำไรนะครับตัว พี แอนด์ แอล นั้นอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าเอา สี่ หารนะครับก็ตกปีหนึ่งประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจนะครับเทรดไปเพียงแค่ สามสิบ ไม้เท่านั้นเองนะครับเนื่องจากเป็น time frame day นะข้อดีนะครับคือเทรดวันละครั้งนะครับไม่ต้องเทรดบ่อย แล้วก็คนที่งานประจำนะครับยุ่งๆนะครับประชุมทั้งวันสามารถที่จะเทรดได้นะครับ strategy นี้ recommend สุดๆนะครับ Profit Factor นะครับอยู่ที่ สามจุดสี่ห้า นะครับ Edge Score นะครับคือโปรแกรมในการ back test ของผมนะฮะก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุด สามสี่ ที่สำคัญที่สุดนะฮะก็คือในเรื่องของ max drawdown ตรงนี้นะครับอ่าเพื่อนๆมามอนิเตอร์ตรงนี้นะกำไรนะครับสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ max drawdown นั้นต่ำไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะอยู่ที่ สิบสี่จุดสองหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ อาร์ อาร์ อยู่ที่ สองต่อ หนึ่ง เท่า equity curve ก็ขึ้นสวยงามนะครับตามนี้เลยนะผมใช้ risk per trade อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการได้กำไรมากกว่านี้ ผมก็แนะนำว่าอย่าเพิ่มเลยนะฮะแนะนำว่าปรับลดดีกว่าโอเคไหมแล้วใช้ strategy นี้ไปประยุกต์ใช้กับสินค้าอื่นหรือ time frame อื่นแทนจะดีกว่ามากด risk เพิ่มตรงนี้นะครับ เพราะว่าการเพิ่มความเสี่ยงมันก็ดีนะครับกำไรตรงนี้ก็คงจะเพิ่มขึ้นนะฮะแต่ว่าสิ่งที่มันจะเพิ่มขึ้นตามก็คือความเครียดนั่นเองนะครับหรือความกดดันนะถ้าการกดดันมาทำให้พอร์ตของคุณแย่ลงนะฮะผมก็ไม่แนะนำแบบนั้นนะฮะโอเค หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ไม่มากก็น้อย และถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ไปทดสอบทดลองนะครับ แล้วได้ผลกำไรอย่างไรนะฮะกับสินค้าอื่นๆหรือ time frame อื่นๆก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้ล่างกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับเทรดอย่างมีสติพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ